ปัญหากลิ่นเหม็น ปัญหาส้วมเต็ม ปัญหาส้วมตัน ปัญหาไขมันอุดตันตามท่อ จะเป็นที่บ้าน ที่โรงงานอุตสาหกรรม ที่ร้านอาหารนะครับ หรือที่ที่คุณมีปัญหาอยู่ วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะครับ กับนวัตกรรมชีวภาพของเรานะครับ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ กับ Pico Life ถ้าคุณอยากรู้ดูคลิปนี้ให้จบ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ BioBall กับโถชักโครกกัน BioBall นะครับ เวลาที่คุณลูกค้าได้ไปเนาะก็จะเป็นลูกกลมๆ จะไม่มีเชือกผูกนะฮะแต่ถามว่าเอ๊ะทำไมผมถึงต้องผูก เพราะว่าบางบ้านชักโครกฝาตรงที่ตรงจุดน้ำลงนะฮะปล่อยน้ำลงเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับถังชักโครกนะฮะเราก็เปิดขึ้นมา ไม่ผูกเชือกไว้ จมแน่นอนทุกท่านเห็นไหมครับว่ามีคราบดำๆอยู่ที่ข้างๆตรงนี้เห็นไหมฮะคราบตรงนี้เขาเรียกว่าคราบไบโอฟิล์มนะครับ เกิดจากการที่น้ำเนี่ยมันขังตัวนาน แล้วมันก็เกาะนะครับจนเป็นคราบไบโอฟิล์ม BioBall ตัวนี้นะครับมันจะช่วยกำจัดคราบไบโอฟิล์มและเป็นการเติมจุลินทรีย์นะครับเข้าสู่บ่อบำบัดนะครับในทุกๆวันด้วยนะครับเพราะหนึ่งลูกนี่ใช้ได้ยาวนานมากนะครับถึง 30 วันเลยทีเดียววิธีการใช้ง่ายไหมครับผูกเชือกนะฮะจุ่มลงไปเลยนะฮะแล้วก็ผูกพันชักเอาไว้นะครับเนี่ยเชือกครับแล้วก็ผูกไว้เลยนะฮะนี่ให้มันยาวๆนิดนึงนะครับเนี่ยให้มันลอยๆอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาชักโครกได้เลยครับ กดน้ำจุลินทรีย์จากลูก BioBall ก็จะไหลลงเข้าสู่ในระบบของโถชักโครกของเรานะครับ เป็นการเติมจุลินทรีย์ทำให้บ้านเราจะไม่มีกลิ่นเหม็นอย่างยาวนานก็อะไรนะครับง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะให้ลงสู่บ่อเกิดของเรานะครับ ขั้นตอนง่ายๆเลยครับฉีกซอง เราก็เทลงเข้าไปในที่โถชักโครกเลยนะฮะเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับ กดน้ำตามมากๆนะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์มันวิ่งลงเข้าไปในบ่อเกิด และมีน้ำเข้าไปช่วยเร่งให้มันเติบโตไวขึ้น มันจะได้ไปกำจัดพวกสิ่งปฏิกูลต่างๆ แล้วปัญหาเรื่องของกลิ่นย้อนท่อต่างๆ จะหมดไป วิธีการง่ายๆแบบนี้เลยครับ Pico Alive ของเรา